เขาตัดต้นไม้จ้ะ โอ้โห ฉันจะเห็นไหมเนี่ยเห็ด อืม อย่างงามเลยทุกคน ดอกแข็งเป๊กเลย แต่เขาไม่เนียบเขาดอกใหญ่เกินไปค่ะทุกคน นู่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดอกนี้ก่อน เห็ดผึ้งเกาลัดอะ โอ้โห ดอกขา อืม โอ้โห โอ้โห กินขาด เฉพาะขาก็กินขาดแล้วค่ะทุกคน ดอกใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม พี่ย่าเอาไปแต่ขาค่ะ นี่จ้ะ ดอกเขาก็ไว้ในป่าเหมือนเดิม ผึ้งเกาลัด นี่ดอกนึง ข้างในก็มี ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นไหม แต่พี่ย่าเอื้อมมือมาละ เอา นี่จ้ะ เต็มป่าเลยค่ะทุกคน ผึ้งเกาลัดเนาะ เลือกเอาเลยทีนี้ อื้อหือ ผึ้งเกาลัดงามๆ ใจพี่ย่าพี่ย่าก็อยากได้เห็ดผึ้งหวานพุ่นแล้วสู่ เห็ดผึ้งน้อยก็เยอะ ตัดขากันทีเดียวจ้ะ ตัดขา คันยอแฮนเหรอคะ ปาวิบ่นเห็ดบานเพื่อเว้ยเพ่เบ้เพื่อน แสดงว่าเห็ดมันแอบออกแล้ว เราไม่มีเวลามาสำรวจป่า ดอกละคำ ไปจ้า ป่านี้เห็ดผึ้งเกาลัดเยอะมากเลยทุกคน ขายาวใหญ่อวบ อวบอึม โอ้ อันนี้เน่าแล้ว ผึ้งเกาลัดค่ะเพื่อนๆ งามมากจ้ะ ทุกคนเห็นเห็ดผึ้งเกาลัดไหมคะตั้งหลายดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ ทุกคนเขาโดนฝนค่ะ นี่ โดนฝนเมื่อคืน ดูจ้ะ ผึ้งเกาลัดเวลาเขาโดนมือโดนอะไรแล้วเขาจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ค่ะ เอาสองดอกนี้นะจ๊ะ สมบูรณ์มาก เห็ดป่าเนี้ยขายาวอวบ เกาลัด ถอดถุงมือทุกคน ป้าบีดู
โอ้ยขายังใช้ได้ สวยสวยสวย
ตัดขากันจ้ะ โอ้ยแมงผู้นี่ก็มาตอมอยู่นั่นเนี่ย อืม โอ้ยดอกไม่งามเลยป้าบีเอ้ย โอ้ย ดอกนี้งาม อุ้ยสองดอกค่ะ หัวงามงามสีน้ำตาลเข้ม จ้า น้ำตาลเข้มออกดำเลย ออกเปลือกมังคุดเลยค่ะ ดอกกำลังกินเลยค่ะ ค่ะ โอ้ยตรงนี้ได้ตั้งสี่ดอกเนี่ย หัวสีน้ำตาลเลย โอ้ย ขายาวมาก โอ้นี่ดอกใหญ่ นั่นอีก นู่นอีกดอกหนึ่ง เออ ดอกมันน่ารักดีป่ะพี่ เดินใหญ่เลยใช่ไหม ชวบชวบ โอ้ตรงนี้เป็นกลุ่มเลย ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยคุณผู้ชม แต่อันนี้เป็นเห็ดเกลือนะคะคุณผู้ชม เป็นเห็ดเกลือ นี่ค่ะ อุ้ยดอกน่ารักมากเลยป้าวิ ดอกละคำอ่ะป้าวิ เพื่อนหนูอ่ะเขาเป็นยูทูบเบอร์ของยูโกสลาเวีย ใช่ เขาเก็บเห็ดชนิดนี้กับเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดแครอท จ้ะ เห็นน้องจอยเก็บอยู่นะคะ ใช่ค่ะ อาจจะมีที่ฝั่งยุนแลนด์แต่ฝั่งเราเนี่ยยังไม่ยังไม่เห็นนะคะ อ๋อแก่ อ๋อ มีดอกหนึ่ง อือหือขา ขาได้ค่ะ ขาได้ ดอกไม่ได้ ขาไปทำเห็ดสวรรค์ เห็ดสวรรค์สามรส ทุกคนสวยไหมคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ สวยมาก ขานี่แบบยาวมากๆนะคะ นี่ตากแห้งเอาไว้ทำซอส ดูค่ะ งามมาก <laughs> Yeah.